ประวัติและการแสดงธรรมของหลวงปู่ชา สุภัทโท หลวงปู่ชา สุภัทโท เป็นพระเถระสายกรรมฐาน ผู้มีชื่อเสียงโด่งดังทั้งในไทยและต่างประเทศ ท่านเกิดที่บ้านจิก จังหวัดอุบลราชธานี ตั้งแต่วัยเด็ก ท่านสนใจในเรื่องของศีลธรรมและการปฏิบัติธรรม ต่อมาอุปสมบทที่วัดบ้านเกิด และได้ออกเดินธุดงค์ไปทั่วภาคอีสานและภาคเหนือ แสวงหาครูบาอาจารย์ จนได้ศึกษากับพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ซึ่งเป็นผู้นำสายวิปัสสนากรรมฐาน หลวงปู่ชา มีเอกลักษณ์ในการแสดงธรรมที่เรียบง่าย ลึกซึ้ง และตรงไปตรงมา ท่านมักใช้ถ้อยคำธรรมดาธรรมดา เปรียบเทียบสิ่งต่างๆในชีวิตประจำวัน ให้ผู้ฟังเข้าใจหลักธรรมได้ง่าย เช่น การยกตัวอย่างต้นไม้ ใบไม้ การทำนา หรือแม้แต่การดื่มน้ำ ท่านเน้นสอนให้ผู้คนเห็นความทุกข์และความไม่เที่ยงของชีวิต ฝึกใจให้ยอมรับความจริง และละวางจากความยึดมั่นถือมั่น ท่านมักกล่าวว่า อย่าไปยึดว่าอะไรดีอะไรชั่ว ให้รู้จักมันตามที่มันเป็น สิ่งที่โดดเด่นในการสอนของท่านคือ การพาผู้ฟังย้อนกลับมาดูจิตใจตนเอง ไม่หลงติดกับคำพูดหรือทฤษฎี ท่านกล่าวว่า ธรรมะอยู่ที่ใจไม่ใช่อยู่ที่ปาก และเน้นการปฏิบัติด้วยตนเอง ไม่ใช่การสะสมความรู้เพียงอย่างเดียว ด้วยความเมตตาและอ่อนน้อม ท่านทำให้ผู้ฟังเกิดความซาบซึ้งและศรัทธา ไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านหรือต่างชาติ วัดหนองป่าพง ซึ่งท่านเป็นผู้ก่อตั้ง กลายเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ธรรมะและการปฏิบัติกรรมฐานที่สำคัญ ทั้งพระไทยและพระต่างประเทศ ต่างมาขอเรียนธรรมและฝึกปฏิบัติที่นี่ เพราะความชัดเจนในแนวสอนของท่านที่เรียกว่า ธรรมะที่มีชีวิต สุดท้ายแม้หลวงปู่ชาจะอาพาธในบั้นปลาย แต่ธรรมะของท่านยังคงสืบทอดเป็นแสงสว่างแก่ศิษยานุศิษย์และผู้ใฝ่ธรรมทั่วโลกจนถึงทุกวันนี้